ยกแรกแหกมานถือว่าหมอลำกลอนประยุกต์เมื่อนี้เด้อคุณแม่เด้อเอาเสียงลำปากก่อนเสียงแคนปากก่อนเป็นหลักการธรรมดาคันลูกหลานบ่ลำไว้จังซี่ซุมื้อนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปเนาะแม่เนาะกะสิไล่ลืมไปตามกาลเวลาเด็กมาจักน้อยกะยาวใส่ดนตรีให้พี่น้องฝากก่อนสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะฉะนั้นมื้อนี้เป็นจังไดฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นบ้านในสวนเด้อแม่เด้อ สาวสวยหน้าเวทีสุดยอดไปเลยนี่ล่ะเพิ่นว่าคนบ่ยานผัวจ้า คันบ่ยานผัวก็บ่มีผัวมีอยู่สองอย่าง จ้า ใส่โอ้มีอยู่ติผัวโอ้ยลูกก็ว่าแม่นบ่มี ขอบคุณค่ะ โอ้จำได้จำได้ค่ะ อีแม่คอมเมนต์เฟซอยู่ซุมื้อเนาะมื้อนี้บ่ไกลติแม่ คุณแม่บัวลองเด้อเนาะชื่อเฟซเนาะโอ้ยขอบพระคุณ อีแม่ติดตามทั้งเฟซหลักไว้ทั้งเพจเด้นี่แม่บัวลอง
นี่แม่เจ้าภาพบ้านผู้เหล็กวันที่
แม่นแม่น
26ธันวาเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
26
ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวพอกันเด้อแม่เด้อแม่เจ้าภาพ
เจ้าภาพจ้างว่างหันนั่นเป็นมาเฮ็ดสัญญาไว้ว่าแม่นวันที่22ติวันที่เท่าใดก่อนเดือนกุมภา พลปี69พลครับ ที่พ่ได้หันใจไว้เด้อนะเฮาก็ได้
อีกปีหนึ่ง ถ้าอยู่ดอกก็ถือว่าท่านเฒ่าไปไหนดอกกันนะ อย่าเฒ่าไปก็หนีเด้อแม่เด้อ เอาละฮะนี่ฮะนี่ขนมซ้ำนี่สากอนนอลุงสิจงก่อนหลังผู้ฟังมันเดินสิเดินไปหน้าหากอละมาต่อเดินไปหน้าหากอละมาต่อเอาละนอเอาละนอฮะนี่ฟังไว้ก่อนเดิน ขอบคุณค่ะ ป้าดูว่าพี่น้องแถมดีปะนี่มาตะหมู่บ้านพอดีเนาะหมอแค้นเนาะ
ก่อนนี้จะเฝ้าจบง่ายเด้อ
เอาละฮะนี่ฮะนี่ขันออกซ้ำนิ่งสากอนนอลุงมันสิจุงก่อนหลังฮะผู้ฟังมันเดินเสียเดินไปหน้าหากอละมาต่อเดินไปหน้าหากอละมาต่อเอาละนอเอาละนอฮะนี่ฟังไว้บอนเดินฮะเด็กมาเดืออากาศพายเพยเสียเลยเดินหนองเป่าไปแค่น้อยอันนักเสือลายซอยเป่าแค่เสียงพลอยพลอย เอ้ยเป่าแค่เสียงพลอยพลอยสานั่งเต่าเข้าใส่นี้ไปชมฟ้ามันอย่าไปผ่อนที่ตันละผู้ออกจากหันละเลยลำแน่เดียวมีกายยอมหักบางแค่ทางกลางดาวจังละ มาขวาเอาลำดอนหอมหัวละเทิงหนังแม่ดังเมื่อปีสมานังน้องนางเศร้าดงเอ้ยดงอะดงเอ้ยดงอะมึงสร้างหอมอุ่นเอามีตั้งแต่แนวเดียวแนวเดียวแนวเดียวสาวนางเดียวทางลัดป่าพงดงกงสกุณามันของอภัยได้ดันพาเหลือแม่นเสือสาสวน้ำเป่าเวทีหรือแม่นเสือสาสน้ำนอนแนวคนจังได้เอาต้นเขียวผู้เดียวเที่ยวมันดูได้ยินเสียงน้ำมาเดินนั่นต่อยอนั่นนานั่นนาขยอกขายกยังไงเดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงนกเขาแก้มบางรอมันมาออกแอกขันงาให้ทั้งห้องปัดตั้งไปเอาตั้งมาว่าเป็นเสียงชายเอิ้นว่านางเอ้ยท่าเน่อาเน่อาเน่เด้อนวลเอ้ย มื่อนี้หมอลำกลอนประยุกต์เป็นจังไหนถึงว่านำมาฝากพี่น้องทางอำเภอบ้านไผ่กันแล้วกันค่ะ รับสมัครแดนเซอร์สาวสวยหนุ่มหล่อหน้าเวทีนะจ๊ะ ผู้ใดฟ้อนข้างฮ้านเพิ่นว่าคนย้านผัวคนย้านเมียเด้อ มาแล้ว มื้อนี้สุนิสามาแล้ว มาเอาแนวไปไว้ มาเอาในไปบ้าน มาเอาหมอลำผู้อยู่ทางฮ้านไปไว้ ถ้าเป็นลูกสาวทางเมืองขอนแก่นเฮาจักคนแน่เด้อค่ะ ทีมงานแม่ครัวสายเมาอยู่ไหนจ๊ะ กลับมาพี้เด้อแม่ครัวสายเมาเด้อ ประมาณนั้นกินเค็มแท้มาแล้วกัน เรากินเหล้าแล้วอะ กินไปแล้วก็สิจางบางนั่นนะ
แฮงถืกเหล้าแฮงเน้นผงชูรสดี แม่ครัวคณะเฮาเนี่ย
จ้า